กราบเรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่เคารพ กับผม นายพงษ์นิมิตรลอยสง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนแจ้คอนวิทยา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ลำปางเขตสาม ขอนำเสนอเอกสารหลักฐานประกอบการประเมิน ผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จ เป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สปท OBEC Award ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนดังต่อไปนี้ครับ กับผมได้คำนึงถึงลักษณะการเรียนรู้ ที่แตกต่างกันของนักเรียนแต่ละคน และยอมรับความแตกต่างเหล่านั้นของนักเรียน กับผมได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น แทนที่จะคำนึงถึงการควบคุมพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน กับผมได้สร้างแผนการสอนอย่างสร้างสรรค์ บนพื้นฐานของการคิดวิเคราะห์ และเตรียมการสอนที่มีคุณภาพ เนื่องจากก่อนที่จะให้นักเรียนเข้าใจความคิดรวบยอดของสิ่งที่เรียน ครูต้องเข้าใจความคิดรวบยอดเหล่านั้นอย่างลึกซึ้งก่อน และเตรียมการสอนที่จะนำไปสู่การสร้างความคิดรวบยอดเหล่านั้น กับผมจึงเกิดความสนใจในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียน และกำหนดเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบ ห้า อี เสริมด้วยเทคนิค โฟร์แมต โดยการจัดการเรียนรู้แบบ โฟร์แมต ที่มีวิธีการจัดการเรียนรู้ สี่ แบบ คือ Why การบูรณาการประสบการณ์ด้วยตนเอง What การพัฒนาความคิดรวบยอด How การปฏิบัติและปรับแต่งแนวคิดของตนเอง และ If การบูรณาการและการประยุกต์ประสบการณ์ มาเสริมในขั้นตอนของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ ห้า อี จุดเด่นของการจัดการเรียนการสอนแบบ โฟร์แมต คือ เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลในเรื่องรูปแบบการเรียนรู้ โดยจัดแบ่งช่วงเวลาการเรียนให้เหมาะสม กับการเรียนรู้ของผู้เรียนในแต่ละเรื่อง ยึดหลักการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย ยืดหยุ่น และเชื่อมโยงกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองผู้เรียนทุกแบบ ให้มีโอกาสได้เรียนรู้ ได้ปฏิบัติกิจกรรม ที่ตนชอบและได้ปรับตัวเรียนรู้ในรูปแบบการเรียนรู้อื่นๆด้วย และมีการจัดประสบการณ์ที่ช่วยกระตุ้นการพัฒนาสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวา เพื่อให้สมองทั้งสองซีกมีการพัฒนาที่สมดุล จุดเด่นของการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี เป็นการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยการสำรวจ ตรวจสอบ ทดลองหาคำตอบ เพื่อให้เกิดทักษะการแก้ปัญหา ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ ความกล้าแสดงออก สามารถคิดหาวิธีที่หลากหลาย โดยใช้กระบวนการสืบหาความรู้ได้ด้วยตนเอง จากการใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี เสริมด้วยเทคนิค โฟร์แมต ได้ทำให้นักเรียนสร้างความรู้ด้วยตนเอง เชื่อมโยงความรู้ใหม่เข้ากับประสบการณ์เดิม ทำให้การเรียนรู้มีความหมายต่อนักเรียน ในวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาต่างๆ นำมาใช้ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ มีประสิทธิภาพ ทั้งที่เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเอง การทำงานเป็นกลุ่ม การอภิปราย และการประยุกต์ความรู้ไปใช้อย่างสร้างสรรค์ มีความกระตือรือร้น มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ นำเสนอความรู้ วิธีการที่หลากหลาย เรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้ง ซึ่งช่วยให้นักเรียนได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ มีแรงจูงใจที่จะเรียนมากยิ่งขึ้น การจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า อี เสริมด้วยเทคนิค โฟร์แมต ซึ่งถือเป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน เพราะเป็นการนำความรู้และมวลประสบการณ์ที่หลากหลาย มาผนวกวิธีการจัดการเรียนรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความทันสมัยใช้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนการศึกษาไทย ให้ก้าวไปสู่เวทีโลก อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จากผลการพัฒนา นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีค่าเฉลี่ยร้อยละปีล่าสุด สูงกว่าค่าเฉลี่ยร้อยละปีที่ผ่านมา และผลการทดสอบระดับสถานศึกษา เกรดเฉลี่ยปีล่าสุด สูงกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ และไม่มีนักเรียนติดศูนย์ กระผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ